จ้าจ้าจ้า ជំរាប លាបាទ
จ้าอยู่อย่างสงบสุขนะคะ
จ้า
อย่าได้มีใครมาลาวีพวกพี่ๆนะ
จ้า
โอ้ นี่คือปราสาทตาควาย นี่คือปราสาทตาควายนะคะ
สาธุ
นี่ มีความสวยงาม เราน่าจะเป็นคณะสุดท้าย <laughs> ที่ยังอยู่ในปราสาท แต่ไม่เป็นไร เราจะได้ภาพสวยๆ ว้าว สวยมากค่ะ เห็นดวงอาทิตย์ด้วย ดวงอาทิตย์ด้วย นี่คือดวงอาทิตย์นะคะ กำลังอัสดง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูภายในองค์ปราสาทนะคะ โอ้ย ฉันจะปีนยังไงล่ะบัดที่นี้ ว้าว สวยจังเลยค่ะ เข้าไปข้างใน ว้าว มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะท่านผู้ชม ว้าว สวยค่ะ ฮะ เข้าไปข้างใน นี่ค่ะ ว้าว ยังไม่ได้แกะสลักเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอมนมชิวายะ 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 นี่คือภายในนะคะ ภายในห้องประธาน นะคะ ที่มีการสักการะบูชาจาก มีฐานศิวลึงขนาดใหญ่ นี่คือฐานศิวลึงขนาดใหญ่ มากนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้พังทลายน่าจะมีการ ขุดหา ของโบราณนะคะ
อันนี้คือ
ค่ะ นี่คือห้องประธานนะคะ
อันนี้คือหยอดเหรียญได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็นะโมตัสสะบูชาสิลูก
ยายก็ถึงที่ถือไป
บูชา เราจะเห็นหินนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่จะเป็นหิน ที่สามารถนำมาสร้างสรรปราสาทได้นั่นเอง นี่ก็คือฝีมือของ บรรพบุรุษเรานะคะ